สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองที่เคารพทุกท่านและสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ คุณครูชื่อคุณครู Sudarat sitti
วันนี้เรามาเรียนรู้บทที่ แปด กันนะคะเด็กๆ ตีป้าเคอ เหนี่ยวโยชุยปัง นกมีปีก ก่อนอื่นเรามาออกเสียงวรรณยุกต์และการเทียบเสียงกันนะคะเด็กๆ อิงเป็นเสียงสามัญ หยางเป็นเสียงจัตวา ส่างเป็นเสียงเอก ชุยเป็นเสียงโท ต้าเซี่ยงโหยวปีจือ แปลว่า ช้างมีจมูก เหนี่ยวโหยวชุยปัง แปลว่า นกมีปีก หวีโหยวเหวยป้า แปลว่า ปลามีหาง อูเอยเวยเวยสังเวย ปออาปา เวยปา แปลว่า หาง ชื่ออีชีชีชุยชุย ปออังปังปังสังปัง ชุยปัง แปลว่า ปีก อีโอโยโยสังโย โย แปลว่ามี เออสังเออ เออ แปลว่า หู อีอันเอียน เอียนสังเอียน จีอิงจิง เอียนจิง แปลว่า ตา 你们知道吗 เด็กๆรู้ไหมว่า เท้าของคนและสัตว์เรียกต่างกัน จี อี เอาเจียว เจียวสังเจียว เท้าคนเรียกว่าเจียว จี อี เอาเจียว เจียวสังเจียว เท้าช้างเรียกว่าเจียว พออูภู ภูสังผู เท้าเป็ดเรียกว่าผู แปลว่าพังผืด เธออีทีทีหยางถี เท้าของม้าเรียกว่าถี แปลว่ากลีบ จือเอาเจ้า เจ้าสังเจ้า เท้าสุนัขเรียกว่าเจ้า แปลว่ากรงเล็บ จือเอาเจ้า เจ้าสังเจ้า เท้าของนกเราเรียกว่าเจ้า แปลว่ากรงเล็บ ป้าป้าโยเจียว คุณพ่อมีเท้า เย่เย่โยเยียนจิง คุณปู่มีตา 奶奶有鼻子คุณย่ามีจมูก 姐姐有耳朵พี่สาวมีหู我有尾巴ฉันมีหาง我有蹄ฉันมีกลีบ我有翅膀ฉันมีปีก我有眼睛ฉันมีตา วันนี้เรามาร้องเพลงจีนไปพร้อมๆกันนะคะหนีห่าว สวัสดีค่ะ
你好，你好，你好吗？你好，你好，你好吗？你好，你好，你好吗？大家好，大家好。你好，你好，你好吗？你好，你好，你好吗？你好，你好，你好吗？大家好，大家好。你好，你好，你好吗？你好，你好，你好吗？你好，你好，你好吗？大家好，大家好。
แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะเด็กๆ ใจเจียน。